เอ้ย
เอ้ยอะไร
ไอ้ด่านนี้อีกแล้ว ด่านดม
Domination. Move on the objective.
Domination
Training's over. This shit is for real.
This is it for real.
Closing with Able.
This is for real, right?
Securing Charlie. Securing Able. The lead's ours. Hold on.
โอ้ย เพื่อนเล่นไม่เล่นเล่น เอ้ยอ้าวมึงล้มอะไรต่อหน้าเนี่ยกูเนี่ย
Losing objective Charlie.
เฮ้ยหลัง โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยยิงพร้อมกัน มึงนับป่ะเนี่ย1 2 3ป่ะเนี่ย1 2 3ป่ะเนี่ย
Losing objective Able.
โอ้โหกูยิงไล่เขาไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเหมือนเล่นหนังเลย เอ๋มันต้องอย่าง นี้
Securing Baker.
เอ้ยโอ้โหกูโดนลัดเหรอ เอาหลัง
They're taking Baker.
ก็เล่นไม่เล่นขี้ ก็เล่นเล่น เล่นขี้ไม่เล่นเพื่อนได้ไหม
โอ้ย
Baker is lost.
เพื่อนเล่นไม่เล่นเล่น
ก็เล่นไม่เล่นขี้
เหม็นอีกแล้ว เพื่อนเล่นไม่เล่นเล่นแล้ว
เล่นขี้ไม่เล่นเพื่อนได้ปะ
โอ้โห เล่นไปคนเดียวเลยอย่างนั้นอะ <laughs> ไปเลยไปคนเดียวเลย
ทางสกปรกซะแล้ว
Capturing Baker.
แถวบ้านจะเรียกว่าโสมมอันเนี้ย
Baker locked down.
โอ้ยตายเฉย
ไม่ใช่สกปรกไม่พอเหรอแค่สกปรกไม่พอเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่พอไม่พอ
Closing with Able.
นี่คือโสมมโสมม
Recon airborne. Eyes up.
Thermite out!
Losing objective Charlie.
โอ้ย
Charlie is overrun.
That's your best. No wonder you lose.
ถ้าเธอให้ฉันเป็นไส้เลื่อน
เอ้ยฉันไม่กล้าเป็น
I put down a... They're looking at me.
โอ้ย
Recover the cipher.
โอ้ยเอาใครดันกูวะ
กูนี่ไงวิ่งอยู่ <laughs> ไอ้ห่ากูก็วิ่งหันไปชนพอดีกูงงทำไมมันยืนขวางกูวะ
เอา พี่เหรอ
Recon mission ready.
วิ่งหันไปวิ่งอยู่เอ้าทำไมมันไม่ขวางมันไม่หลบวะ
Glide bomb on the way. It's War Machine, good to go.
ผมก็งงใครมันดันวะ
They're taking Able.
เป็นแค่แพ็กเกจ
I put down a cipher.
เโยนของเลยสนุกสนุก
Put down the cipher.
I'm being watched.
Put down the cipher. Put down the
Thermite out!
fucking cipher. Go.
Allies sending goods your way.
ไอ้โยนไฟมาให้กูอีก
พี่ ผมเอง
Closing with Charlie.
เอาล่ะแล้วโยนมาข้างบนทำไมวะ
They're looking at Bombers ready for order.
ผม ปาแบบว่างัดขึ้นบนนะพี่ผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหน พูดตรงเลย
Capturing Able.
อะตรงเลย
สายงัดเหรอ
ใช่
Friendly bombing run inbound.
กูจะลงแววกระเป๋ากูมันกล้ายิงกู
That's your best. No one. They're looking at me.
ของกู
โอ้ เดี๋ยวก่อน
อ๋อปล่อย หมา
Friendly guard dog ready.
โอ้ยโอ้ย
ปล่อยหมาปล่อยหมา
อุ้ย
Losing objective Able.
โอ
อย่าไปกัดมันลูก้ไปเลย
ถ้าเธอให้ฉันเป็นไส้เลื่อน
Able is overrun.
Being watched.
โอ้ พี่ โอ้โหแม่ง
Thermite out!
เอาว่ะ
They're sending mortar shells.
ดีกว่าไหนๆเลย พูดตรงไง
อะไร คืออะไร
หลัง
ผมปล่อยหมา
Dropping a sniper.
หมาผมตายยังวะ
พี่
Losing objective Baker. Closing with Able.
They're looking at me.
Able locked down.
No wonder you
โอ้ยแย่แล้ว ไม่มีใครมาเอเลย
They're taking Able. Losing objective Charlie.
ผมเอง
Able is hot. Bombers ready for orders.
ผมเอง
Keep the momentum and we got this.
ฮัลโหลบอม มิ่งรันมานี่หน่อย
Enemy care package inbound. Friendly bombing run on the way.
ใครก็ได้ ใครก็ได้
Closing with Baker.
โอ้ย โอ้ยมาอีกแล้ว กูละเชื่อเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Kill. Allied glide bomber on the way.
เอาสิ เอาสิลงไปสิ
Dug in A.
<laughs> ยิงแบบโคตรบ้า
They're taking Able.
โคตรบ้าคลั่ง
I'm being watched. Going out.
Kill.
โอ้ย โคตรค่าบั้ง
Securing Baker.
ว่าบ้าง
I'm being watched.
ว่าข้างไงพี่ ว่าข้างไงพี่โท
อู้ อู้ซ้ายมือสุด
โอ้ my gosh โอ้ย เจ็บเข่าเลย
Taking Charlie.
โอ้ย
Charlie locked down.
Lock it down. Lock alert. Lock alert. โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Securing Able.
โอ้ย เอ้า จังไหน
They're taking Charlie.
โอ้ โอ้ ขออันนี้ก่อน ขอแบบว่าฟื้นสภาพก่อนแป๊บนึง
มันเป็นบั๊กวะพี่ได้สี่ขีดแล้วแม่งไม่มีมันไม่ให้โยนกระเป๋าอะ
อ้าว ไม่ถึงโยนไม่ได้หรือ ว่า
Taking Able.
ไม่มีให้โยนเลยเหรอหรือโยนไม่ได้
มันไม่ขึ้นเลย มันไม่มีขึ้นเลยว่ามันได้แต่มันสี่ขีดแล้วไงสี่ตัวแล้วงงเลยแต่ห้าน่ะได้
เอ้า อ้าว เอออันนี้งงจริง
Losing objective Charlie.
อันนี้เขาเรียกว่าแมลงตัวนั้นตัวนี้ มีเยอะมากมายในเกมพันนี้
เอพิสึอะไรนะ
Enemy care package inbound.
ใช่
I'm being watched.
โอ้ย โอ้ย
Cipher recovered. They're looking at me.
Closing with Baker. Cover your head! Enemy bombers!
อุ้ย Oh my god My god โดนแบบเจเจเลย
Heads up! Enemy glide bomb coming in hot! Capturing Able. They're taking Charlie!
โอ้โหใครเขา โอ้โห
We hold Able. Securing Baker. Enemy shells coming in hot!
โคตรมันเลยวะ LG โคตรมันเลยวะ
I put down a cipher.
เนี่ยสี่ขีดแล้วมันไม่ขึ้นไอ้สัตว์ไม่ให้กูเล่นเล่นไม่ใช่กู ไม่ให้กูใช้ของนะเนี่ย แต่เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
พี่ไปเล่นขี้เมื่อกี้เนี้ยก็เลยไม่ให้เล่น โอ้ย
เอา ยิงเลยนี่เหรอ
Recover the cipher.
พี่ด่าผมไหม
ไม่
Closing with Baker.
ปะเนี่ยมอสท่าเลย
I'm being watched.
เนี่ย
Losing objective Able.
ได้ 5แล้วก็ไม่ได้ไกลบอมว่ะ
อ้าว
Enemy care package inbound.
โกงกูแล้ว
สวยนะนี่สวยนะ
กูโดนโกงแล้ว เนี่ยได้5เอาเนี่ยไม่ได้ไกลบอมว่ะ
โอ้โหตัวขาดเลย
ซื้อไว้เกิดซื้อไว้ก่อนแล้วกัน
ตัวขาดเลยนี่ตัวขาดเฮ้ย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 
Charlie is out.
เอา อยู่มันมาเกิดต่อหน้าอย่างนี้ได้เลยเหรอ
They're looking at me.
โอ้โห โอ๊ย อ้าว
Taking Baker. Recon sweeping the sector.
โหอย่างนี้คือน่าเกลียดเลยน่าเกลียดแบบว่าสม
เอาแต่ว่าได้ bombing run ว่ะ bombing run คนลงตรงไหนอะ
Securing Charlie.
bombing run ต้องเอาลงตรงไหนอะครับ
บอมมิ่งรัน ไม่มันมาลงเองมันลงเอง
อ๋อต้องใช้ใช่ไหมเรียกด้วยเรียกรีบเรียก
กดเรียกเลย กดเรียกเลย
Friendly bombing run on the way.
เรียกแล้ว
กดเรียกได้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Able locked down.
โอ้
Secure. Heads up, enemy glide bomb coming in hot.
อุ้ย
They're looking at me.
ไหนวะ
โอ้ย double kill แบบงงๆ
Not our round. They're crushing.
เอาได้อีกเอายิงไปสี่ห้าตัวแล้วงงเลยกู
Enemy care package inbound.
คิวรีบคิวแบบงงๆ
Losing objective Charlie.
โห
They're looking at me.
เอาแล้วกระสุนหมดเป็นเรื่อง
Closing with Baker.
ไม่มีเพื่อนสักกะอน
แต่ก็โอนเลยเหรอ
ใช่
คุณไม่มีเพื่อนแสดงว่าคุณเป็นเล่นขี้ไม่เล่นเพื่อนอะดิคุณเลยไม่มีเพื่อนเพราะคุณไม่เล่นเพื่อน
เอา ได้เหรอ เวนี้ได้เหรอ
Hostile bombers inbound!
ได้
Thermite out!
แล้วเกมนี้มันนานจังวะ
Losing objective Charlie.
นะที่จะ แพ้
โอ๊ย โอ๊ย โดนอีหยังวะ เพื่อนเพื่อนไม่เล่นเพื่อนวะ
เล่นขี้ไม่เล่นเพื่อน
เอ้ยหัวหาย
หัวหายมันการบั๊กว่ะ
เออ
แต่ตอนนี้กูบั๊กคือกูไม่ได้กระเป๋ากับไกด์บอม
<laughs> ผมก็เกมหน้าได้ผมก็เกมหน้าได้
เอ้ยโดน โกงว่ะ
ผมหรือเปล่าเนี้ยถามจริงเอาว่ะ
แต่ละงงเชียวเชียว แต่ละงงเชียวเชียว
Explosive ว่ะ Explosive Elimination ว่ะ
ไอ้ที่คืออะไรวะทำอะไรวะ
พี่มาแย่งโมดเทคช็อตผมได้ไงเนี่ย
เพราะว่าผมเก่ง
โอ้โห
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยหน้าผมเอา
ทำจริงทำจริง เอาว่า
เขากลัวแหละแค่นี้น่ากลัวเขาบอก
พี่ไกลไกล